Blush Dior ตัวนี้บอกเลยว่าสีสวยสีนัวมาก สีนี้เลือกมาเองเลยกับมือโทนชมพูอมส้มๆนะคะ น่าจะเป็นสีที่คนส่วนใหญ่ถูกใจเลย
เบอร์
01 สี Petal เนื้อเขาจะมีความแบบเป็นเนื้อครีมนะทาไปแล้วเขาจะช่วยเบลอผิวให้ดูฟุ้งดูนวลหนึ่งว่าใส่ฟิลเตอร์ยังไงอย่างนั้นเดี๋ยวมาลองเทียบกับอีกรุ่นหนึ่งเนาะที่เป็น
ประ
Glow นะคะ ตัวนี้สี Rosy เนาะเดี๋ยวอันนี้เทียบให้ดู ติ้ง รุ่น Glow เนี่ยทาออกมาแล้วคือเขาจะไม่ได้ทึบมากเนาะ มันจะมีความแบบโปร่งๆนิดนึง แต่ว่าก็ยังออกสีเนาะ แล้วก็ให้ความ glow ของผิวนะคะ ที่แบบถูกต้อง ส่วนรุ่นนี้นะคะ สีเนี่ยมันก็จะมีความชัดกว่าเนาะ แล้วก็จะเน้นความเบลอผิวนะคะ เดี๋ยวมาลองตัวใหม่ให้ดูนะ สีมันน่ารักมาก แบบแล้วก็จะใช้แปรงที่เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ กดลงไปเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือทาเบาๆรอบแรก feel ก็จะเหมือนเป็นคนปกติที่ทา blush on กันเนาะ สีมันก็จะออกมาละมุนตุ้นแบบนี้เลยนะคะ
แบบน่ารักอะ
แทบจะไม่ต้องเติมแป้งเลยก็ได้ เพราะว่าเขาช่วยเบลอผิวให้แล้ว มันเกินคาดมากตรงที่ว่าทาแล้วคือผิวสวยเลย แล้วเนี่ยคือเติมได้เรื่อยๆ ไม่เป็นคราบด้วยนะ ยังอีก ยังไม่ไปซื้อกันอีกเหรอ สวยขนาดนี้เลยนะ ดูดิ